ในส่วนของรองผู้การวันนี้ยังมีรายชื่ออีกหลายรายชื่อนะครับที่เราจะขยายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะมาดูอีกวันนี้ในส่วนตำรวจกับพลเรือนยังมีมากกว่านั้นนะครับเพราะจากการสอบปากคำ จากการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วยังมีตำรวจที่มากกว่า10 คนนะแล้วก็ยังมีพลเรือนที่มากกว่า3 คนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมประชุมต่อนะครับแล้วก็จะขยายผลต่อเพราะว่าในส่วนเรื่องนี้เนี่ยนะครับวันนี้ในส่วนของ ลูกน้องเนี่ยรับสารภาพหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนะครับนะเพราะฉะนั้นในการขยายผลเราต้องทำต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยนะผมจะพยายามขยายผลให้เร็วแล้วก็รอบคอบนะครับนะก็ ร่วมกับการ รอ เส้นทางการเงินบัญชีธนาคารต่างๆนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของการสืบทรัพย์เรื่องของการเตรียมยึดอายัดทรัพย์ต่างๆนะที่ต้องทำไปพร้อมกัน